สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ก่อนอื่นแอดมินก็จะมาสรุปแนวทางนะคะของ วันที่ ยี่สิบแปด ก่อนนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันที่ ยี่สิบเก้า กันนะคะ แอดมินก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะถ้าแอดมินเขียนแล้วเห็นไม่ชัดนะคะเนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะ สถานการณ์บ้านเราก็ไม่ดีนะคะพี่น้องจ๋าอยู่นี่นะคะก็ แอดมินก็ล็อกดาวน์นะคะอยู่อยู่ในบ้านอยู่ในห้องสองเดือนแล้วนะคะพี่น้อง เขาก็ไม่ให้ขายอุปกรณ์นะคะอุปกรณ์เครื่องเขียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยออกไปหาไม่ได้นะคะเพราะว่าเขาปิดไว้เลยนะคะพี่น้องจ๋าแม้จะขายในร้านหรือจะห้างใหญ่ๆเขาก็ปิดนะคะแอดมินก็จำเป็นต้องใช้ปากกาเขียนนะคะ ถ้าอยากเห็นชัดๆก็ต้องรอตอนท้ายคลิปนะคะแอดมินจะซูมให้เห็นชัดๆเลยนะคะพี่น้องจ๋า แล้วกระดาษที่แอดมินใช้เขียนนะคะเป็นสมุดของหลานนะคะพี่น้องปกติแอดมินจะใช้ไว้บอร์ดตัวนี้นะคะที่ลองอ่าที่แอดมินเขียนอยู่ แล้วหมึกก็พอดีดันหมดนะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็ไปหาไม่ได้นะคะ เดี๋ยวถ้าวันไหนแอดมินได้ออกไปเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะพี่น้องว่าว่าเขาใช้ อะไรปิดไว้ไม่ให้เราเข้าไปนะคะ พวกอุปกรณ์การเขียนนะคะพี่น้อง แอดมินก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เรามาสรุปกันเลยจ้า แนวทางเข้านะคะนอยพิเศษนะคะ แอดมินให้เด่นห้านะคะพี่น้องจ๋าเด่นห้านะคะ แอดมินก็ ดูสิพี่น้อง เจาะเข้าหรือไม่เข้าเนี่ย นอยพิเศษนะคะห้าสี่ เด่นห้าเจาะห้าไม่เข้าพี่น้องดูสิ เสียดายมากเลยหลุดนะคะพี่น้องจ๋า ส่วนนอยพิเศษนะคะเจ็ดสี่นะคะก็หลุดไปนะคะนี่แหละแอดมินน่ะถ้าเจาะ เด่นมาแต่เจาะไม่เข้าบางทีนะคะขนาดสายวิ่งยังลืมใส่เลยพี่น้องคิดดูเนี่ย นอยปกตินะคะเก้าแปดมานะคะมาตัวเน้นนะคะเก้าแปดนะคะมาตรงๆนะคะเด่นเด่นเก้าเขาแอดมินเจาะเข้านะคะพี่น้อง ส่วนล่างสองศูนย์แอดมินเอาสองหนึ่งชุดกัดนะคะหลุดพี่น้องเสียดายมากเลย นอย วี ไอ พี นะคะศูนย์หกนะคะ หลุดไปนะคะพี่น้องจ๋าส่วนเจ็ดเก้าก็หลุดนะคะก็ยังดีนะคะที่เข้ามาหนึ่งนอยนะคะพี่น้องนอยปกตินะคะ เพราะว่าแอดมินก็มีสองสูตรนะคะมีแค่สูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรสามนอยมัดรวมแค่นี้นะคะ แอดมินมีไม่เยอะนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมของวันนี้นะคะฟังคำเตือนก่อนนะจ๊ะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า วันที่ยี่สิบเก้าเดือนเจ็ด ปีหกสิบสี่นะคะ แนวทาง ฮานอย สามนอยมัดรวมนะคะ วันนี้นะคะแอดมินให้เด่นไปที่ ศูนย์ เอาพี่น้องดูสิเด่นศูนย์เฉยเลย จะเอาเด่นหนึ่งนะคะจะเอาเด่นหนึ่งกับ เด่นหกนะคะพี่น้องมาเขียนศูนย์ได้ยังไงพี่น้อง ขึ้นมาก็ศูนย์เลยโอ้ย เอาศูนย์ก็ได้พี่น้องถ้างั้นอะ เด่นศูนย์กับเด่นหกนะคะ ก็จะมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์ห้านะคะ ส่วนเด่นหกนะคะก็จะมี หกหนึ่ง หกเก้าเขียนเก้าตลอดเลยพี่น้องหกเก้า หกสี่ หกหกนะคะ ส่วนชุดกัน ชุดกันนะคะพี่น้องจ๋า ก็จะมี สองสอง ห้าสี่ เก้าห้า แล้วก็ เก้าสาม นะคะ ชุดกันนะคะ เรามาตีตารางกำลังวันนะคะ วันนี้หวังว่าไม่ลืมนะคะพี่น้อง ก็จะมี ห้า สี่ สาม สอง นะคะ สายวิ่งนะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะ ก็จะมี เก้า สาม ห้า สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้เห็นใกล้ๆนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับคนที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า